มาถึงที่พักเขาค้อก็เย็นเลยนะคะ ก็เลยสั่งหมูกระทะชุดใหญ่มาหนึ่งชุดมานั่งกินหน้าห้องค่ะทุกคนได้เยอะมากที่บาสมาก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ
วัน
น้องพิกุลก็จะมาด้วยค่ะ ทุกคนก็มาทั้งครอบครัวเลยค่ะ ส่วนอีบาสอะก็ครอบครัวอยู่นะคะ ไม่ได้ส่วนเกินค่ะรอบนี้
แล้ว
แล้วประเด็นวันนี้คือไม่มีใครได้กินข้าวเลยนะคะพอมาถึงที่พักนะก็คือหิวกันโซมากช่วงนี้พี่สาวก็มีเรื่องเครียดหลายเรื่องในหัวสมองนะคะ
ช่วง
ก็เลยพามาหย่อนใจนะคะ ที่เขาค้อใกล้บ้านนะคะ จะไปไกลกว่านี้ก็ไม่ได้ค่ะเพราะงบไม่ถึงเพราะมีงบคนละ250ก็ 2 ปีที่อยู่ด้วยกันมานะคะ ก็มีความสุขตลอดเลยทุกคนไม่รู้สิเวลาเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กันแค่นี้จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ไปอยู่กับใครเนาะเวลาเครียดอ่ะเวลามีความสุขก็คืออยู่ด้วยกัน
เวลา
ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลยก็เป็นทริปสั้นๆนะคะ
ก็
แค่เปลี่ยนที่นอนก็มีความสุขขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวกลับไปทำงานก็คือเครียดต่อเหมือนเดิมฉันเนี่ยก็กินเอากินเอานะคะพอกินหมูกระทะเสร็จจบด้วยจริงๆต่อนะคะ
ส่วน
ทุกคนชีวิตฉันก็มีแค่นี้แหละ ไม่ไปร้านเหล้าฉันก็อยู่กับเพื่อนๆนั่นแหละก็กินกินก็มีความสุขดีของทุกวันนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะทุกคน